ชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่าง มองโลกในมุมกลับเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้น โดย Mark Manson EP 9 การรับมือกับเรื่องเศร้า คุณควรจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่จริงๆ คนส่วนใหญ่โอเคกับการรับผิดชอบปัญหาในที่ทำงาน หรือการมัวแต่ดูทีวี แทนที่จะเล่นกับลูกหรือทำงานให้เสร็จ แต่เวลาเกิดเรื่องเศร้าที่เลวร้ายที่สุด คนเหล่านี้กลับเลือกที่จะดึงเบรกมือหยุดขบวนรถแห่งความรับผิดชอบ แล้วรีบแจ้นลงจากรถให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรื่องราวบางอย่างสร้างความเจ็บปวดมากเกินกว่าที่จะรับผิดชอบไหว ผมอยากให้คุณลองคิดดู ความรุนแรงของเหตุการณ์นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่ซ่อนอยู่ สมมุติว่าคุณถูกปล้น แน่นอนว่าการโดนปล้นไม่ใช่ความผิดของคุณ ไม่มีใครอยากโดนปล้นหรอก แต่ก็เช่นเดียวกับทารกที่ถูกทิ้งไว้หน้าบ้าน คุณกำลังถูกบังคับให้ต้องรับผิดชอบกับสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย คุณจะสู้ไหม คุณกลัวหรือเปล่า คุณจะตัวแข็งทื่อไหม คุณจะแจ้งตำรวจหรือเปล่า คุณจะพยายามลืมแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ทั้งหมดนี้คือทางเลือก และการตอบสนองที่คุณต้องรับผิดชอบว่า จะทำมันหรือจะปฏิเสธมัน คุณไม่ได้เลือกที่จะถูกปล้น แต่คุณก็ยังต้องจัดการกับผลกระทบทางอารมณ์ ทางจิตใจ และทางกฎหมาย จากเหตุการณ์นี้อยู่ดี ในปี 2008 กลุ่มตาลีบันเข้ายึดครองพื้นที่บริเวณหุบเขาสวัต ซึ่งเป็นดินแดนห่างไกลทางตะวันออกเฉียงเหนือของปากีสถาน และนำกฎของมุสลิมหัวรุนแรงมาบังคับใช้ทันที ห้ามดูโทรทัศน์ ห้ามดูภาพยนตร์ ห้ามผู้หญิงออกนอกบ้านคนเดียว โดยไม่มีผู้ชายคอยดูแล ห้ามเด็กผู้หญิงเข้าเรียนในโรงเรียน ต่อมาในปี 2009 เด็กหญิงชาวปากีสถาน อายุ 11 ปี ชื่อมลาละ ยูซับไซ ออกมาประท้วงต่อต้านการเข้าเรียนในโรงเรียน เธอยังคงเข้าเรียนในโรงเรียนท้องถิ่นต่อไป ซึ่งทำให้ชีวิตของเธอเอง และพ่อต้องเสี่ยงต่อการถูกสังหาร มลาละยังเข้าร่วมการสัมมนาในเมืองใกล้ๆหลายครั้ง โดยเธอเขียนลงในบล็อกออนไลน์ไว้ว่า กลุ่มตาลีบันกล้าดียังไง ถึงได้ยึดสิทธิ์ในการศึกษาหาความรู้ของฉัน ในปี 2012 ขณะที่อายุได้ 14 ปี มลาละถูกยิงเข้าที่ใบหน้า ขณะกำลังนั่งรถบัสจากโรงเรียนกลับบ้าน ทหารตาลีบันนายหนึ่ง สวมหมวกคลุมหน้า พร้อมถือปืนไรเฟิลขึ้นมาบนรถบัสและถามว่า คนไหนคือมะลาละ ถ้าไม่บอกข้าจะยิงทุกคนบนรถ มะลาละแสดงตัวออกมา ซึ่งเป็นทางเลือกที่กล้าหาญมาก และทหารคนนั้นก็ยิงเธอที่ศีรษะต่อหน้าผู้โดยสารคนอื่นๆบนรถ มะลาละตกอยู่ในภาวะโคม่าและเกือบเสียชีวิต กลุ่มตาลีบันออกแถลงการต่อสาธารณะว่า ถ้าเธอยังรอดชีวิตได้อีก พวกเขาจะฆ่าทั้งตัวเธอและพ่อของเธอ วันนี้มะลาละยังคงมีชีวิตอยู่ เธอยังคงต่อต้านความรุนแรง และการกดขี่สตรีในประเทศมุสลิมมาโดยตลอด ในฐานะนักเขียนหนังสือขายดีในปี 2014 เธอได้รับรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพ จากผลงานของเธอ ดูเหมือนว่าการถูกยิงเข้าที่หน้า จะทำให้ผู้คนหันมาฟังเธอมากขึ้น และทำให้เธอมีความกล้ามากยิ่งขึ้น มันเป็นเรื่องง่ายที่มาลาละจะนอนแช่บนเตียงแล้วพูดว่า ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว หรือฉันไม่มีทางเลือก แต่มาลาละกลับตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมเคยเขียนบล็อกเกี่ยวกับแนวคิดหลายๆข้อ ที่พูดถึงในบทนี้ และมีผู้ชายคนหนึ่งมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ว่า ผมเป็นคนมองอะไรแบบผิวเผิน พร้อมทั้งเสริมว่า ผมไม่เข้าใจอะไรเลยกับปัญหาของชีวิต หรือความรับผิดชอบในฐานะมนุษย์ เขาเล่าต่อว่าเขาเพิ่งเสียลูกชายไปไม่นานจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขากล่าวหาผมว่าไม่เข้าใจถึงความเจ็บปวดที่แท้จริง รวมทั้งด่าผมว่าเลวที่สะเอะไปบอกเขาว่าต้องรับผิดชอบกับความรู้สึกเจ็บปวดต่อการเสียชีวิตของลูกชาย ชายคนนี้ทนทุกข์กับความเจ็บปวดที่รุนแรง ยิ่งกว่าที่คนส่วนใหญ่เคยสัมผัส เขาไม่ได้เลือกให้ลูกชายตาย และไม่ใช่ความผิดของเขาที่ลูกชายของเขาตาย ความรับผิดชอบในการรับมือกับความสูญเสียดังกล่าว ถูกส่งต่อมาถึงมือเขา ซึ่งทุกคนย่อมรู้และเข้าใจว่าเขาไม่ได้ต้องการมัน แต่เขาก็ยังคงต้องรับผิดชอบต่ออารมณ์ ความเชื่อ และการกระทำของตัวเอง ปฏิกิริยาที่เขามีต่อการตายของลูกชายนั้น เป็นสิ่งที่เขาเลือกเอง ความเจ็บปวด ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็เลือกได้ว่าจะให้ความหมายกับความเจ็บปวดนั้นอย่างไร ถึงแม้ชายคนนี้จะพูดว่าไม่ได้เลือกให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น และเขาแค่อยากให้ลูกชายกลับมา แต่เขาก็กำลังเลือกทางใดทางหนึ่ง จากอีกมากมายหลายทางในการหยิบเอาความเจ็บปวดนั้นมาใช้ แน่นอนผมไม่ได้เขียนตอบเขาแบบนี้หรอก ตอนนั้นรู้สึกกลัว ผมคิดว่า เฮ้ย ไม่แน่ เราอาจจะนึกว่าตัวเองแน่ แต่จริงๆแล้ว เราไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราเขียนเลยนี่หว่า และนี่คือความเสี่ยงที่มาคู่กับการเป็นนักเขียน ซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเลือกเอง และเป็นปัญหาที่ผมต้องรับผิดชอบ ในตอนแรกผมรู้สึกแย่มาก แต่หลังจากนั้นไม่กี่นาที ผมก็เริ่มรู้สึกโกรธ ผมบอกกับตัวเองว่า คอมเมนต์ของผู้ชายคนนี้แทบไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องสื่อเลยนี่หว่า อะไรวะเนี่ย การที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ลูกชายตาย ไม่ได้แปลว่าเราไม่เคยเจอความเจ็บปวดแบบสุดๆนี่ ในจังหวะนั้น ผมเลือกที่จะทำตามคำแนะนำที่ผมเคยพูดถึงไปแล้ว ผมเลือกปัญหาของตัวเอง ผมจะโมโหผู้ชายคนนี้ แล้วเถียงกับเขาก็ได้ ผมจะเอาความเจ็บปวดของตัวเองมาโชว์ว่า ผมเคยเจ็บปวดมากกว่าเขาก็ได้ ซึ่งก็จะทำให้เราทั้งคู่กลายเป็นคนโง่ไร้ความเห็นอกเห็นใจไป หรือในทางกลับกัน ผมสามารถเลือกปัญหาที่ดีกว่าได้ ผมสามารถฝึกความอดกลั้น ผมพยายามที่จะเข้าใจผู้อื่นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และผมนึกถึงชายคนนี้ทุกครั้ง ที่ผมเขียนบทความเกี่ยวกับความเจ็บปวด และความบอบช้ำนับตั้งแต่นั้น และนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามทำ ผมตอบกลับสั้นๆว่า ผมเสียใจด้วยกับความสูญเสียของเขา ผมเขียนไปแค่นั้น เพราะไม่มีประโยคไหนดีกว่านี้ ที่ผมจะบอกกับเขาได้อีกแล้ว กรรมพันธุ์และไพ่ในมือเรา ในปี 2013 สถานีโทรทัศน์ BBC จัดทำสารคดีเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่น 6 คน ที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ หรือที่เราเรียกย่อๆว่า OCD พวกเขาติดตามชีวิตวัยรุ่นกลุ่มนี้ระหว่างเข้ารับการบำบัด เพื่อช่วยแก้ปัญหาความคิดไม่พึงประสงค์ และพฤติกรรมซ้ำๆ หนึ่งในนั้นคือ หญิงสาววัย 17 ปี ชื่อ อิโมเจน OCD ของเธอคือ การต้องเคาะสิ่งของทุกชิ้นที่เธอเดินผ่าน ไม่อย่างนั้น เธอจะเอาแต่นึกถึงภาพการเสียชีวิตของคนในครอบครัว อีกคนหนึ่งคือ จอร์จซึ่งต้องทำทุกอย่างด้วยทั้งสองฝั่งของร่างกาย เช่น จับมือทักทายด้วยมือขวาและซ้าย รับประทานอาหารด้วยมือทั้งสองข้าง เข้าประตูด้วยเท้าทั้งสองข้าง เป็นต้น ถ้าทั้งสองข้างของร่างกายไม่เท่าเทียมกัน จอร์จจะตกอยู่ในอาการตกใจกลัวอย่างรุนแรง และยังมีอีกคนหนึ่งชื่อ แจ็ค ที่รักสะอาดสุดๆ แจ็คจะไม่ยอมออกจากบ้านถ้าไม่สวมถุงมือ เขาต้องต้มน้ำทุกครั้งก่อนดื่ม และไม่ยอมทานอาหารที่ตัวเองไม่ได้ทำเอง OCD เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ เกี่ยวกับระบบประสาทที่น่ากลัว และไม่สามารถรักษาให้หายได้ อย่างมากก็ทำได้แค่คุมอาการเท่านั้น และเราจะเห็นกันหลังจากนี้ว่า การควบคุมอาการของโรคนี้จริงๆแล้วก็คือการคุมค่านิยมของตัวเองนั่นเอง สิ่งแรกที่ทีมจิตแพทย์ในสารคดีชุดนี้ทำก็คือบอกกับเด็กๆว่าพวกเขาต้องยอมรับข้อบกพร่องจาก OCD ของตัวเอง เช่น ขณะที่อิโมเจนเริ่มจินตนาการภาพอันน่ากลัวของคนในครอบครัวที่กำลังจะตาย เธอต้องยอมรับให้ได้ว่าครอบครัวของเธออาจจะตายจริงๆก็ได้ และเธอจะไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ พูดง่ายๆก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิด มันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอ จอร์จถูกฝึกให้ยอมรับว่าในระยะยาวนั้น พฤติกรรมสร้างความเท่าเทียม เพื่อให้ร่างกายทั้งสองฝั่งทำสิ่งเดียวกันเสมอ อาจจะทำลายชีวิตของเขาได้มากกว่า อาการตกใจกลัวอย่างรุนแรงเสียอีก ในขณะที่แจ็คถูกย้ำว่าไม่ว่าเขาจะคอยเช็ดล้างขนาดไหน เชื้อโรคก็ยังคงมีอยู่ทุกที่ เป้าหมายของการรักษาก็คือ การทำให้เด็กๆเหล่านี้เห็นว่าความเชื่อพวกนั้นไม่ถูกต้อง มันไม่ได้มาจากความคิดของพวกเขาด้วยซ้ำไป แต่เป็นเพราะ OCD ซึ่งส่งผลเสียต่อความสามารถในการดำเนินชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างมาก การรักษาขั้นต่อไปก็คือ การสนับสนุนให้เด็กๆเหล่านี้ เชื่อในสิ่งที่มีความสำคัญมากกว่าอาการจาก OCD ซึ่งสำหรับจอร์จคือการที่ไม่ต้องพยายามซ่อน OCD ของตัวเองจากเพื่อน และครอบครัวตลอดเวลา และการที่สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ ส่วนสำหรับอีโมเจน คือการควบคุมความคิดและความรู้สึกของตัวเอง และการกลับมามีความสุขได้อีกครั้ง และสำหรับแจ็ค คือการออกไปนอกบ้านได้เป็นเวลานานๆ โดยไม่ต้องเผชิญกับความบอบช้ำทางจิตใจ หลังจากที่เลือกยึดถือค่านิยมใหม่ ขั้นต่อไปคือ การฝึกให้บรรดาวัยรุ่นเหล่านี้ ลงมือปฏิบัติจริง ในการเผชิญหน้า OCD ของตัวเอง พวกเขาอาจต้องเผชิญกับอาการตกใจกลัว และร้องไห้นับครั้งไม่ถ้วน แจ็คถึงกับหันไปชกข้าวของ จากนั้นก็รีบล้างมือทันที แต่เมื่อมาถึงช่วงสุดท้ายของสารคดี ทุกคนกลับมีความก้าวหน้าอย่างมาก อิโมเจนไม่ต้องเคาะสิ่งของทุกชิ้นที่เธอเห็นอีกต่อไป เธอบอกว่าสัตว์ประหลาดยังคงซ่อนอยู่ในใจฉัน และมันคงไม่มีวันหายไป แต่อย่างน้อยพวกมันก็สงบลงมากแล้ว จอร์จสามารถอดทนไม่ต้องสร้างความเท่าเทียมให้กับร่างกายทั้งสองข้างได้ 25-30 นาที และแจ็คดูเหมือนจะมีความก้าวหน้ามากที่สุด เขาสามารถดื่มน้ำจากขวดและแก้วที่ร้านอาหาร โดยที่ไม่ต้องล้างก่อน แจ็คเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ว่า ผมไม่ได้เลือกชีวิตแบบนี้ ผมไม่ได้เลือกเป็นโรคที่เลวร้ายแบบนี้ แต่ผมสามารถเลือกวิธีที่จะอยู่กับมันได้ ผมต้องเลือกวิธีที่จะอยู่กับมันให้ได้ คนที่เกิดมาด้วยโอกาสส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น OCD ตัวเตี้ย หรืออะไรก็ตาม มักจะมองว่าตัวเองถูกแย่งสิ่งที่มีค่าไปจากชีวิต พวกเขามักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ พวกเขาจึงมักพยายามหนีจากความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ของตัวเอง พวกเขามักจะคิดว่า ฉันไม่ได้เลือกยีนห่วยๆนี่ เพราะงั้นถ้าอะไรจะไม่ถูกต้องก็ไม่ใช่ความผิดของฉัน ซึ่งก็ถูก มันไม่ใช่ความผิดของพวกเขา แต่ก็ยังคงเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาอยู่ดี ย้อนกลับไปสมัยมหาวิทยาลัย ผมเคยทึกทักว่าตัวเองจะได้เป็นนักเล่นไพ่โป๊กเกอร์ระดับมืออาชีพ ผมเคยชนะเงินรางวัลมาหมดแล้ว มันก็สนุกดี แต่หลังจากเล่นแบบจริงจังมาเกือบปี ผมก็เลิก การใช้ชีวิตหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งคืน และบางวันได้เงินเป็นพัน แต่ก็เสียไปเกือบหมดในคืนต่อมา ไม่ใช่ชีวิตแบบที่ผมต้องการ และไม่ใช่วิธีหาเงินที่มั่นคง หรือดีต่อร่างกายและจิตใจด้วย แต่ช่วงเวลาที่ผมใช้ชีวิตในฐานะนักเล่นโป๊กเกอร์ กลับมีอิทธิพลต่อมุมมองชีวิตของผมอย่างลึกซึ้ง เสน่ห์ของโป๊กเกอร์ก็คือ คุณต้องมีดวงก็จริง แต่ดวงไม่ใช่สิ่งที่กำหนดผลแพ้ชนะในระยะยาว คุณอาจจะได้ไพ่ไม่ดี แต่ก็ยังสามารถเอาชนะคนที่มีไพ่สวยๆในมือได้ แน่นอนว่าคนที่ได้ไพ่เหนือกว่า ย่อมมีโอกาสชนะมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วชัยชนะในแต่ละเกมนั้นขึ้นอยู่กับ ผมเชื่อว่าคุณเดาถูกแน่นอน ทางเลือกที่ผู้เล่นแต่ละคนเลือกตลอดทั้งเกม ผมมองชีวิตด้วยมุมมองเดียวกัน เราทุกคนรับไพ่มา คนหนึ่งอาจจะได้ไพ่ที่ดีกว่าอีกคนหนึ่ง การโทษไพ่แย่ๆ และการคิดว่าตัวเองซวยนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่เกมที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การเลือกว่าเราจะทำอย่างไรกับไพ่ที่ได้มา ความเสี่ยงที่เราตัดสินใจยอมรับ และผลลัพธ์ที่เราเลือกที่จะอยู่กับมัน คนที่ตัดสินใจเลือกได้ดีที่สุดอย่างสม่ำเสมอในทุกสถานการณ์ คือคนที่จะเป็นผู้ชนะในเกมโป๊กเกอร์ ในชีวิตเองก็ไม่ต่างกัน ผู้ชนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ถือไพ่ที่ดีที่สุดเสมอไป บางคนต้องเผชิญกับความทุกข์ทั้งทางจิตใจและอารมณ์ จากความบกพร่องของระบบประสาทและกรรมพันธุ์ แต่นั่นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แน่นอนว่าพวกเขาถือไพ่ไม่ดีอยู่ในมือ ซึ่งเราไม่สามารถโทษเขาได้ เช่นเดียวกับผู้ชายตัวเตี้ยคนนั้น ที่หาคู่เดทไม่ได้เสียที ซึ่งเราไม่สามารถจะไปโทษเขาว่าเกิดมาเตี้ยได้ หรือคนที่ถูกปล้น ซึ่งเราไม่สามารถไปโทษเขาได้เช่นกัน แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาอยู่ดี ไม่ว่าคนเหล่านี้จะเลือกเข้ารับการรักษา เลือกรับการบำบัด หรือเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย นี่คือสิ่งที่คนเหล่านี้ต้องเลือกเอง โลกนี้มีคนต้องทุกข์ทนกับชีวิตวัยเด็กอันเลวร้าย มีคนที่ถูกกระทำ ถูกล่วงละเมิด และถูกกลั่นแกล้งทั้งทางร่างกาย จิตใจ และเงิน คนเหล่านี้ไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหา และอุปสรรคที่พวกเขาต้องเผชิญ แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ยังต้องเป็นผู้รับผิดชอบเสมอ ในการที่จะก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ และตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดในแต่ละสถานการณ์ ผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าคุณจะเอาคนทั้งหมดที่มีปัญหาทางจิต เคยเผชิญหน้ากับภาวะซึมเศร้า หรือความคิดฆ่าตัวตาย เคยถูกทอดทิ้ง หรือถูกกระทำ เคยเผชิญหน้ากับเรื่องน่าหดหู่ หรือความตายของผู้เป็นที่รัก หรือเคยรอดชีวิตจากปัญหาร้ายแรงด้านสุขภาพ อุบัติเหตุ หรืออาการเจ็บปวด ถ้าคุณจะเอาคนเหล่านี้ทั้งหมดมารวมกันไว้ในห้องเดียว ผมว่าคุณต้องเรียกคนทุกคนมาเลยแหละ เพราะไม่มีใครที่ผ่านชีวิตมาโดยไม่เคยได้รับบาดแผลระหว่างทาง แน่นอน บางคนอาจจะจับฉลากได้ปัญหาที่แย่กว่าคนอื่น บางคนตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ที่เลวร้าย จนไม่อยากจะนึกภาพ แต่ไม่ว่ามันจะทำให้เรากังวล หรือรบกวนจิตใจของเรามากแค่ไหนก็ตาม ในที่สุดแล้ว มันก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย กับความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ของตัวเราเอง ผู้รับเคราะห์สิถึงจะกิ๊บเก๋ เหตุผลวิบัติเกี่ยวกับความรับผิดชอบ ความคิด ทำให้หลายๆคนโยนความรับผิดชอบในการแก้ปัญหาไปให้กับผู้อื่น การหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ด้วยการโทษคนอื่น ช่วยให้พวกเขามึนเมาไปกับความสุขชั่วครู่ชั่วยาม และรู้สึกว่าตัวเองมีความชอบธรรม โชคร้ายที่ผลข้างเคียงอย่างหนึ่งของอินเทอร์เน็ต และโซเชียลมีเดียก็คือการผลักดันความรับผิดชอบไปให้คนอื่น กลายเป็นเรื่องง่ายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้มันจะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยที่สุดของที่สุดก็ตาม ที่จริงแล้ววัฒนธรรมการกล่าวโทษ หรือสร้างความอับอายให้กับผู้อื่นต่อหน้าสาธารณะ กลายเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมจนถึงขนาดที่คนบางกลุ่มมองเป็นเรื่องเท่ การแชร์ ความอยุติธรรม ออกสู่สาธารณะ มักจะได้รับความสนใจ และอารมณ์ร่วมมากกว่าการโพสต์อื่นๆ แถมยังทำให้คนที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้รับเคราะห์ตลอดเวลา ได้รับความสนใจและความสงสารแบบไม่รู้จบ เป็นผู้รับเคราะห์สิถึงจะกิ๊บเก๋ เป็นเทรนด์ที่กำลังมา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนหัวใหม่หรือหัวเก่า ไม่ว่าจะรวยหรือจน จริงๆแล้ว นี่อาจเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยก็ได้ ที่คนทุกกลุ่มรู้สึกขึ้นมาพร้อมกันว่า ตัวเองได้ตกเป็นผู้รับเคราะห์ แล้วทุกคนต่างก็เอาแต่โทษคนอื่นกับสังคม ทุกวันนี้ไม่ว่าใครจะไม่พอใจกับอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเหยียดผิวที่ถูกนำมาใช้สอนในมหาวิทยาลัย การที่ห้างสรรพสินค้า แบนไม่ให้ตั้งต้นคริสต์มาส การขึ้นภาษีอีก0.5% สำหรับเงินได้จากการลงทุน ทุกคนดูเหมือนจะกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกกดขี่ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และตัวเองมีสิทธิ์ที่จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และสมควรได้รับความสนใจ สื่อในปัจจุบัน ยังคงสนับสนุนและบ่มเพาะความรู้สึกเหล่านี้ด้วยเหตุผลง่ายๆ แค่เพราะว่ามันดีต่อธุรกิจ นักเขียนและนักวิจารณ์สื่อ อย่างไรอัน ฮอลิเดย์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ภาพโป๊แห่งความโกรธ ซึ่งหมายถึงแทนที่จะรายงานเรื่องราวและปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคม สื่อกลับเลือกวิธีที่ง่ายกว่าและสร้างกำไรได้มากกว่า โดยการหาเรื่องราวที่สร้างความขุ่นเคืองในสังคม จากนั้นก็นำเสนอสู่ผู้ชมในวงกว้าง ก่อให้เกิดเป็นกระแสความไม่พอใจรุนแรง แล้วจึงนำเสนอเรื่องราวความไม่พอใจนี้กลับสู่ประชาชน ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจขึ้นกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง วิธีการดังกล่าวเปรียบเสมือนเป็นการสะท้อนกลับมาของเรื่องไร้สาระระหว่างกลุ่มคนสองฝ่ายที่ถูกจินตนาการขึ้นมา ซึ่งบดบังปัญหาสังคมที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าในมุมมองทางการเมืองของคนทุกวันนี้ ถึงได้มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกออกมาเป็นกลุ่มต่างๆ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในอดีต ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของความกิ๊บเก๋ จากการเป็นผู้รับเคราะห์ก็คือ มันดึงดูดความสนใจไปจากผู้รับเคราะห์ตัวจริง ไม่ต่างอะไรกับนิทานเด็กเลี้ยงแกะ ยิ่งคนโน้นคนนี้เรียกตัวเองว่าเป็นผู้รับเคราะห์จากแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ยิ่งยากที่เราจะสังเกตเห็นว่าใครบ้างที่เป็นผู้รับเคราะห์ตัวจริง ผู้คนเสพติดกับความรู้สึกไม่พอใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา ก็เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกมึนเมา กับความรู้สึกดีชั่วขณะ การคิดว่าตัวเองชอบธรรมและมีศีลธรรมเหนือกว่าคนอื่นทำให้รู้สึกดี นักเขียนการ์ตูนล้อการเมือง ทิม ไคลเดอร์ เขียนไว้ในหนังสือพิมพ์ The New York Times ว่าความโกรธก็เหมือนกับอีกหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดี แต่กลับกำลังกัดกินเราจากภายในไปเรื่อยๆ และยิ่งร้ายกาจ ซ่อนลึกยิ่งกว่าความชั่วร้ายส่วนใหญ่ เพราะเราไม่เคยแม้แต่จะยอมรับว่า มันทำให้เรารู้สึกยินดี แต่ส่วนหนึ่งของการอยู่ในสังคมประชาธิปไตย ที่มีอิสระทางความคิดก็คือ เราต้องรับมือกับมุมมอง และคนที่เราอาจจะไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่ และนั่นคือราคาที่เราต้องจ่ายไป หรืออาจจะพูดได้ว่านั่นคือจุดประสงค์ของระบอบนี้ และก็ดูเหมือนว่าคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังลืมตรงจุดนี้ไป เราควรเลือกสนามรบอย่างฉลาด พร้อมๆกับพยายามทำความเข้าใจศัตรูของเรา เราควรเสพข่าวสารและสื่อต่างๆด้วยการตั้งข้อสงสัย และต้องอย่าเหมารวมว่าคนที่เห็นไม่ตรงกับเราจะเป็นเหมือนกันทั้งหมด เราควรให้ความสำคัญกับค่านิยมของความจริงใจ ความโปร่งใส และควรเปิดใจตั้งข้อสงสัยกับค่านิยมของการต้องเป็นฝ่ายถูก การรู้สึกดีและการแก้แค้น ค่านิยมทางประชาธิปไตย เหล่านี้เป็นสิ่งที่รักษาเอาไว้ได้ยาก ท่ามกลางเสียงพร่ำร้องตลอดเวลาของโลกออนไลน์ที่เชื่อมต่อชีวิตของเราเข้าด้วยกัน แต่เราต้องยอมรับในความรับผิดชอบและรักษามันเอาไว้ให้ได้ เพราะความมั่นคงของระบอบการเมืองของเราในอนาคตอาจขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ ไม่มีคำว่ายังไง คนส่วนใหญ่พอได้ฟังสิ่งที่ผมบอกไปจบแล้ว ก็มักจะพูดประมาณว่า โอเค แล้วต้องทำยังไงต่อ ฉันเข้าใจแล้วว่าค่านิยมที่ฉันเชื่อมันไม่ดี และฉันก็พยายามหลีกหนีจากความรับผิดชอบต่อปัญหาทั้งหมดของฉัน และฉันก็เป็นไอ้งั่งคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองพิเศษตลอดเวลา โลกหมุนรอบตัวฉัน และทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างที่ฉันต้องการ แต่ฉันจะเปลี่ยนตัวเองได้ยังไง สำหรับคำถามนี้ ผมขอตอบในสไตล์ของอาจารย์โยดาว่า แค่ทำหรือไม่ทำ ไม่มีคำว่ายังไง คุณกำลังเลือกอยู่แล้วในทุกวินาทีของทุกวัน ว่ามีเรื่องอะไรที่คุณต้องแคร์บ้าง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ง่ายๆ แค่เลือกที่จะแคร์อะไรอย่างอื่นแทน มันก็แค่นั้นจริงๆ เพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ก็เพราะคุณจะรู้สึกเหมือนกับไอ้ขี้แพ้ ไอ้คนจอมปลอม หรือไอ้โง่ในช่วงแรก คุณจะวิตกกังวลไปหมด คุณจะกลัว คุณจะโมโหใส่เมีย หรือเพื่อน หรือพ่อในระหว่างนั้น ทั้งหมดนี้คือผลข้างเคียงของการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของคุณ การเปลี่ยนแปลงเรื่องที่คุณจะแคร์ ซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันมีแค่นั้นเอง เพียงแต่เป็นสิ่งที่ยากและยากมากๆ เรามาลองดูตัวอย่างบางส่วนของผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกัน คุณจะรู้สึกไม่แน่ใจในตัวเอง ผมรับประกันได้เลย ฉันควรเลิกคิดแบบนี้จริงๆเหรอ จะทำสิ่งนี้มันถูกต้องจริงๆหรือเปล่า การทำสิ่งนี้มันถูกต้องจริงๆหรือเปล่า การเลือกเชื่อในค่านิยมที่คุณเชื่อมาตลอดชีวิต จะทำให้คุณรู้สึกเขว เหมือนกับว่าคุณไม่รู้อีกต่อไปว่าอะไรถูกอะไรผิด มันเป็นเรื่องยาก ใช่ แต่เป็นเรื่องปกติ ต่อมาคุณจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังล้มเหลว คุณวัดคุณค่าของตัวเองด้วยค่านิยมเก่ามาครึ่งชีวิต ดังนั้นพอคุณจัดลำดับความสำคัญใหม่ เปลี่ยนตัวชี้วัดใหม่ และเลิกพฤติกรรมเดิมๆ คุณย่อมสอบตกจากตัวชี้วัดเดิมที่คุณยึดถือมานานปี คุณจึงรู้สึกเหมือนกับเป็นคนจอมปลอม หรือไร้ค่าทันที ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ และน่าอึดอัดใจด้วยเหมือนกัน และแน่นอนที่สุด คุณจะต้องเผชิญกับการปฏิเสธ ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ในชีวิตของคุณ มีพื้นฐานมาจากค่านิยมที่คุณเชื่อมาตลอด ดังนั้น วินาทีที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนแปลงค่านิยมเหล่านี้ วินาทีที่คุณตัดสินใจว่า การเรียนสำคัญกว่าการเที่ยว วินาทีที่คุณรู้ว่าการแต่งงานมีครอบครัวสำคัญกว่าการมีเซ็กแบบไม่ซ้ำหน้า วินาทีที่คุณรู้ว่า งานที่คุณรักสำคัญกว่าเงิน การเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเหล่านี้ จะส่งผลสะท้อนเข้าสู่ความสัมพันธ์ของคุณ บางทีอาจจะระเบิดใส่หน้าคุณด้วยซ้ำ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเช่นกัน และก็จะไม่ทำให้คุณอึดอัดใจด้วยเหมือนกัน ผลข้างเคียงเหล่านี้ แม้จะเจ็บปวด แต่มันเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งเกิดจากการเลือกที่จะแคร์ในเรื่องอื่นแทน เรื่องที่สำคัญกว่า และคุ้มค่ามากกว่ากับพลังงานที่คุณต้องเสียไป ในระหว่างที่คุณกำลังประเมินค่านิยมของคุณใหม่ คุณจะพบกับการต่อต้านทั้งจากภายในและภายนอกตัวคุณ ที่สำคัญที่สุด คุณจะรู้สึกไม่แน่ใจในตัวเอง คุณจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่คุณทำมันถูกต้องจริงๆหรือเปล่า แต่เราจะได้เห็นกันต่อไปว่า นั่นเป็นเรื่องที่ดี บทที่ 6 คุณผิดหมดทุกเรื่องนั่นแหละ ผมก็ด้วยเหมือนกัน อยากรู้ติดตามได้ใน EP ถัดไป หากท่านผู้ฟังรอ EP ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ